สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็น iPad Air 4 นะครับ เช็คเครื่องหลังจากที่เปลี่ยนจอไปนะครับ จอตัวเก่าจอแตกไม่เห็นภาพเลย สีมันเพี้ยนไปเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คกัน หน้าจอนะครับ เพิ่มแสงสว่างที่สุดนะครับ แสงสว่างน้อยที่สุด นี่ครับ เพิ่มแสงลดแสงให้ดูนะครับ หน้าจอนะครับ สามารถใช้งาน Two Tone ได้ให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเมนู Two Tone มีเมนู Two Tone ขึ้นมาสามารถเปิดปิดได้นะครับ หรือจะมาดูตรงนี้ก็ได้ครับ ที่การตั้งค่า แล้วก็ ตรงจอภาพและความสว่าง ตรงนี้ครับ Two Tone เห็นไหมครับ ตรงนี้ หลังจากเปลี่ยนไปก็ยังมี Two Tone เหมือนเดิมนะครับ สามารถเปิดปิดได้ เดี๋ยวลองเปิดเป็นโหมดมืดครับ โหมดมืดก็จะเป็นประมาณนี้ โหมดสว่างครับ นี่สว่างก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปมาดูที่การสัมผัสหน้าจอนะครับ หน้าจอ เห็นไหม สัมผัสหน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบการพิมพ์ดูนะครับ เอาเป็นอะไรดี พิมพ์โน้ตที่ตัวโน้ตนะครับ พิมพ์โน้ตใหม่ ปรับภาษา ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะ ทดสอบหน้าจอ นี่ ทดสอบการพิมพ์ เห็นไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองปากกาด้วย ตัวปากกา เดี๋ยวถอดปากกาแป๊บหนึ่งนะครับ ถือมือเดียวมันลำบาก ปากกา นี่เลือกตัวเลือกปากกา นี่นะครับ ผมจะทดสอบการพิมพ์นะ แต่ตรงไหนว่าน่าจะเป็นที่ฟิล์มกระจกนะ ต่อไปนะครับ หลังจากที่ทดสอบการพิมพ์แล้วนี่จะมาทดสอบปากกานะครับ ปากกาเห็นไหมครับ ใช้ปากกาได้เลยเนี่ยปากกาเขียนได้เลย นี่ ลองดูอีกสีหนึ่งนะครับ สีแดงแล้วกัน เห็นไหมครับ จอที่เปลี่ยนไปปากกาก็สามารถใช้งานได้ เนี่ยครับ ลองดูอีกสีหนึ่งสีดำแล้วกัน เห็นไหมครับ ใช้ปากกาได้เลย ใช้มือก็ได้ ใช้ปากกาก็ได้ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนรีวิวเปลี่ยนจอของ iPad Air 4 อยากดูอะไรอีก ดูหน้าจอดูอะไร ขาวๆ อันนี้ หน้าจอดำๆ สีของหน้าจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ เนี่ย สีของหน้าจอเป็นแบบนี้เลย ดูใกล้ๆนะครับ นี่คือสีของหน้าจอที่เปลี่ยนไปนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือ ขอบคุณมากครับ